สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ TheSoundChef เอช ดี นะครับวันนี้จะมาแนะนำเปียโนไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ รุ่น Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเปียโนไฟฟ้าในลักษณะ เป็นกึ่ง stage กึ่ง home นะครับ สำหรับเปียโนไฟฟ้า P หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ปีที่ผลิตของมันก็เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ คู่แข่งใน ปีนั้นๆก็เป็นของ Roland อาร์ ดี ห้าร้อย นะครับ สำหรับ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น มันมี ภาค control ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ MIDI in out แล้วก็ pitch bend เนี่ยฮะแล้วก็ modulation ทำเสียงสั่น แล้วก็ มี การสั่งงาน controller สำหรับ Sound Module อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างจะ ครบในระดับ synth มาตรฐานทั่วไปนะครับแต่มันก็มีฟีเจอร์นี้อยู่ในอของ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ฟังก์ชัน Audio Input นะครับ จะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมชี้ ตรงนี้ก็คือข้อดีก็คือว่าเราสามารถ นำเสียงอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสเตอริโอ แล้วก็ ผ่านเข้ามาที่ช่องของเจ้า P หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะครับ แล้วมันก็ จะนำเสียงเข้ามาที่ลำโพงสองตัวนี้นะฮะสองข้างของ P หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำให้เราไม่ต้อง ไปหาแอมมาเพิ่มหรือว่า อาจจะใช้ เอ็ม พี สาม เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม มา เปิดใส่ในเนี้ยเพื่อแกะเพลงพร้อมกับเล่นไปด้วยในตัวนะครับ เพราะเปียโน P หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันมีลำโพงในตัวขนาด ห้า นิ้วอยู่ในเครื่อง แล้วก็อย่างที่น่าสนใจของ P หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็เป็น เอ่อ speaker on off เนี่ยฮะก็เวลา เราเล่น บนเวทีนะครับ อยากจะได้ยินเสียงตัวเองบนเวทีบ้าง เราก็เปิด speaker on เนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเอง ถ้าก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้มอนิเตอร์ มามามากเท่าไหร่ในการในการให้เสียงบนเวทีนะครับ สำหรับ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะก็มีเสียง หลักๆอยู่ สิบสอง เสียงนะครับใน voice mode นะครับ แล้วก็ใน perform เนี่ยจะผสมเสียงแบ่งเสียงได้นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เสียง แยกเป็น performance ชุด A สิบสอง เสียง แล้วก็ performance ชุด B อีก สิบสอง เสียงครับ รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ เสียง แล้วก็มี เอฟเฟก ในตัวเป็น reverb แล้วกับเอฟเฟกพวก modulation ถ้า reverb ก็มีเป็น room เป็น stage เป็น hall อย่างเงี้ยฮะ เป็นเพิ่มความก้องของเสียง ถ้า modulation ก็เป็นเป็น chorus symphonic tremolo อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีข้อดีของตัวนี้ก็คือมี real time อี คิว นะครับ real time อี คิว ก็จะเป็น ย่าน low mid high นะครับ ก็คือต่ำกลางสูงนะครับ เรียงตามลำดับ แล้วก็ ตัวนี้ก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างของของการ control ก็คือหน้าจอ แอล ซี ดี สิบ ขนาด สิบหก ตัวอักษรนะครับ สอง บรรทัดนะครับ เป็น แอล ซี ดี แบบคล้ายๆ เอ็กซ์ พี สิบ นะฮะ Roland อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีไฟเรืองแสงสามารถมองในที่มืดได้ ปรับ contrast คือความเข้มของจอได้นะฮะ มีปุ่ม transpose ปุ่ม split แยกต่างหากเลยสำหรับเรา อาจจะเปลี่ยนคีย์ในทันควัน หรือว่าอาจจะแบ่งเสียง แล้วเราก็เซฟเก็บมันไว้ในเครื่องได้นะครับ สำหรับเสียงของ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็เล่นไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ เป็นการเปิดตัวโชว์ในในในตอน intro นะครับ สำหรับเสียงนั้นก็เป็นเสียงเปียโนหนึ่งนะครับ สำหรับเสียงอื่นๆก็ อย่างอย่างเช่น อย่าง Electric Piano นะฮะก็มีมีเสียงน่าสนใจเยอะเหมือนกัน มีอยู่ เดี๋ยวลองจะลองสาธิตให้ดูนะครับ เป็นเสียง Electric Piano วันนี้นะครับ นี่ครับ เสียง Electric Piano ของ Yamaha ก็ทำได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่า Yamaha เขาก็ดังเรื่อง เอ่อ Electric Piano ทางด้านทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ทำได้ดีมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะฮะจนถึงรุ่นใหม่ก็ก็ถือว่า Electric Piano ของเขาก็ถือว่าทำได้ดี กว่าไม่แพ้คู่แข่งนะครับ ลองฟังลองฟังดู ครับก็จบแล้วสำหรับเสียง Electric Piano เบอร์หนึ่งนะครับของ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ลองมาดู Electric Piano เบอร์สองดูอ่าเพราะเราตัวนี้มันเป็น Stage Piano เราก็ต้องโชว์เสียงเปียโนให้ฟังกันหน่อยนะฮะเผื่อจะอาจจะ ตอบโจทย์หลายๆท่านที่กำลัง ชมอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ลองฟังเสียง Electric Piano เบอร์สองดูนะครับ แตกต่างกับเบอร์แรกบ้างไหมครับ อันนี้เราเป็น Electric Piano เบอร์ต่อไปนะครับ เป็นเบอร์เบอร์เบอร์เป็นเบอร์สามนะครับ ของของเครื่อง Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ เอฟ เอ็ม นะครับ ลองลองฟังดูฮะ สำหรับเสียงอื่นๆนะครับของ Yamaha P หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มี เสียง เสียง wide bass นะครับก็แล้วก็เสียงออร์แกนเสียง string เสียงเบสนะครับลองลองฟัง เสียงเสียง wide ดูนะครับ wide bass นะครับนี่นี่ ก็จะออกสไตล์เสียงนิ่งหน่องนิ่งหน่องคล้ายๆกับเสียงเสียงเครื่องเคาะใสๆในในในของเครื่องกลุ่ม percussion นะครับ อาจจะเป็นเสียงที่ เราไม่ค่อยได้ใช้กันบ่อยนะครับลองฟังดูเสียงต่อไปเป็นเสียงออร์แกนนะครับ ลองฟังดู